สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาคุยกับชาวสวนมังคุดครับ ปีก่อนๆไม่ได้ดีเท่าปีนี้แน่นอนครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาครับว่ามีเคล็ดลับอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมานะสิทธิศักดิ์เอ่อไอ สวนนี่อยู่ตำบลตำบลวังใหม่อำเภอเมืองชุมพร
อ่า
มีทุไอมังคุดไอมีมังคุดประมาณสี่ร้อยต้น
สี่ร้อยต้นแสดงว่ามีทุเรียนด้วยเมื่อกี้เหมือนจะพูดทุเรียน
ครับ ใช่ใช่ผสมผสาน
แต่เอามังคุดก่อนมีสี่ร้อยต้น
ครับครับ ครับ
อ่าอายุประมาณเท่าไหร่แล้วมังคุด
อายุประมาณ สิบห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปีแล้ว
ครับ
นะปีก่อนๆออกผลดีเท่าปีนี้ไหม
ไม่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 ดีเท่าไหร่เพราะปีที่แล้วเราไม่ได้แต่งไม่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 ชัวร์แบบแต่งไม่ปรุงอะมันแน่นมันแน่นเลยก็ออกลูกลูกไม่ค่อยเท่าไหร่ปีนี้คือแต่งปรุงเลย
อืมมันแน่นมันแน่นมันแน่น อืม
แล้วก็ฉีดยาเนี่ยโอโปรทีเนี่ยรู้สึกว่าออกดอกทุกยอดอ่ะ
อ้าวเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับก็คือเอาโฟทีมาฉีดฉีดประมาณกี่วันครั้ง
อ่าครับ ครับ ผมสิบวันครั้ง
นะ
สิบวันครั้ง
สิบวันครั้ง
ครับ
อ่าฉีดประมาณสิบวันครั้งเป็นอย่างที่เห็นเลย
อ่า ครับ
การเอาโฟทีมาฉีดสิบวันครั้งที่ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงต้นใบติดดอกออกผลยังไงบ้างสำหรับมังคุด
ก็ก็เนี่ย มันจะออกเนี่ยทุกยอดเลย
อืม
ใช่ไหมทุกทุกยอดเลยเนี่ยเนี่ยลูกลูกก็สวย เนี่ย เล็ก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 ก็ออกหมด
นะครับ
เออ
ทุกต้นเลยครับ
ครับทุกต้นเลยเหมือนกันหมด
อ่า อืม นะครับ ก็แสดงว่าปีนี้ผลผลิตมาแล้วแน่นอน
ครับครับนั่นแหละ
แล้วก็มาในเกรดที่เรียกว่าสมบูรณ์ด้วย
คุณภาพเพราะการส่งออกที่ทำส่งออก
อืม โอ้ทำส่งออกด้วย
ครับนี่ส่งออก
มังคุดส่งออกครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ส่งไปจีน
อ่านะครับแล้วก็ยิ่งถ้าไม่ได้เน้นการใช้เคมีในส่วนของปลายทางแบบนี้เนี่ย
ก็ ก็ก็
ยอดเยี่ยมเลย
สิบสองบาท
อืม
ไอ้แบบที่ว่าไม่ไม่บำรุงไม่ฉีดยาไม่แล้วก็สิบสองบาท
อืม
แต่นี้โลเป็นร้อย
อ่ามังคุดเงินล้านอีกแล้วครับท่านผู้ชมอ่านะครับแบบนี้จะใช้ผลิตภัณฑ์ต่อไปไหม
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
มั่นใจไหม
มั่นใจมั่นใจ
อ่าอยากจะบอกชาวสวนมังคุดอย่างไรบ้างกับการใช้ผลิตภัณฑ์โฟที
อ๋อ ถ้าใช้นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
นี่นะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มานะครับเปิดสวนมังคุดให้กับพวกเราได้มาชมกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนครับที่ผสมเร็จแล้วก็ส่งออกด้วยนะฮะนะครับได้ราคาพอสมควรเลยวันนี้ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ